สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการเซตค่าพารามิเตอร์นะครับ ตัว isolate นะครับ ตัว converter นะครับของ Red Lion นะครับที่เป็นอ่า IAMS นะครับซีรีส์นะครับ ตัวนี้ก็จะรับ Input นะครับที่เป็น Thermocouple และ RTD นะครับ แล้วก็อ่าตัวโอห์มนะครับ แล้วก็มิลลิแอมสี่ยี่สิบนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับของลูกค้าเนี่ยนะครับที่ผมจะยกตัวอย่างก็คือรับสัญญาณ สี่ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ส่ง สี่ยี่สิบ นะครับ เป็น isolate นะครับ โอเคนะครับ มาดูวิธีขั้นตอนการเซตค่าเบื้องต้นก่อนนะครับ กดอ่าโอเคหนึ่งครั้งนะครับ จะขึ้นอ่า no นะครับ no advanced set นะครับ กด enter หนึ่งครั้งครับ จะขึ้นนะครับ input type นะครับ input type นะครับ เราเลือกตามต้องการนะครับ เป็น voltage นะครับ เป็น current นะครับ เป็น linear นะครับ เป็นโอห์มนะครับ เป็น temp นะครับ เป็นโวลต์ ผมเลือกเป็น สี่ยี่สิบ นะครับ ผมเลือกเป็น current นะครับ จากนั้นกดตกลงครับ เลือก range นะครับ มีจะมีเลือกให้เป็นศูนย์ถึงยี่สิบมิลลิแอมนะครับ สี่ยี่สิบมิลลิแอมนะครับ เราเลือกเป็น สี่ยี่สิบ นะครับ จากนั้นนะครับหน่วยนะครับจะเป็นองศานะครับ กดตกลงครับ ตัวนี้นะครับจำนวนทศนิยมที่ใช้งานนะครับ หากเราต้องการเปลี่ยนนะครับ อันนี้ หนึ่งจุด สองจุดนะครับ สามจุดนะครับ แล้วก็ไม่มีนะครับ โอเค กดตกลงครับ อ่า จะเจอนะครับ Display Low นะครับ Display Low ก็คือค่าอ้างอิงที่ที่สี่ สี่มิลลิแอมนะครับ จะให้หน้าจอโชว์เท่าไหร่นะครับ หน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นอ่าตัว output ที่ส่งออกไปด้วยนะครับ เราก็จะให้โชว์ศูนย์นะครับ กดตกลงครับ Display High นะครับ ที่ ยี่สิบมิลลิแอมนะครับ ตัว Display จะโชว์เท่าไหร่นะครับ ผมลองเซตค่าให้เป็น หนึ่งพัน นะครับ กดตกลงครับ แล้วก็มาเลือก Analog Out นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่า Analog Out นะครับ เลือกเป็นศูนย์ถึงสิบ นะครับ หรือว่าเลือกเป็น สี่ยี่สิบ นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นอ่า current นะครับ ก็คือ สี่ยี่สิบมิลลิแอมนะครับ จากนั้นกดตกลงครับ โอเค แล้วก็แล้วก็เลือก output นะครับ ที่จะออกนะครับ เป็น สี่ยี่สิบมิลลิแอมนะครับ หรือว่า ศูนย์ยี่สิบมิลลิแอมนะครับ อ่า ตัวนี้มี output นะครับสลับกัน เราเลือกเป็น สี่ยี่สิบมิลลิแอมนะครับ จากนั้นกดตกลงครับ อ่า โอเค แล้วก็จบให้มันเซฟค่าครับ โอเคนะครับ ตอนนี้สังเกตนะครับ สี่มิลลิแอมนะครับ ผมวัด output ด้วยนะครับ สี่มิลลิแอมของตัว convert converter นะครับ อยู่ที่ สี่มิลลิแอมหน้าจอโชว์ศูนย์นะครับ สัญญาณออกที่ สี่มิลลิแอมนะครับ ผมลองปรับนะครับ จ่ายสัญญาณเข้าไปนะครับ อ่า ตัวหน้าจอก็โชว์ครับ อ่า โอเคนะครับ นี่มันจะโชว์นะครับ ตอนนี้หน้าจอโชว์ หนึ่งพัน นะครับ output ก็จะส่ง ยี่สิบมิลลิแอมนะครับ อ่า ตัวนี้เราปรับลงนะครับ หนึ่งพัน โชว์ ยี่สิบมิลลิแอมนะครับ อ่า เราปรับลงนะครับ ตัว output ก็จะตกลงมานะครับ โอเคครับ ก็อ่าการเซตค่าเบื้องต้นก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ